เอาวันนี้มาที่บ้านโคกหินช้างตำบลโคกหินช้างนี่ตำบลอะไรฮะ
ตำบลสาหร่ายครับ
ตำบลสาหร่ายอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้มามอบของให้ผู้ป่วยเนาะ อันนี้ผู้ป่วย ติดเตียง
นั่งลงนั่งลงเก๊ก
เนาะป่วยติดเตียงก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง
อันนี้ค่ะ
ซึ่งวันนี้มากับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอชุมพวงแล้วก็คณะสงฆ์มาว่ามีท่านกำนันลำไยเนาะ อานาคดิน แม่นบอถูกบ่
แม่ค่ะแม่ค่ะจ้ะ
อ่าก็ไปกำนัน
ชื่อไหนชื่ออะไร
ไอแดงผู้ช่วย
เพื่อน ผู้
ชื่ออะไร
ผู้ช่วยมนัสนันโยไทยเหลี่ยมค่ะ
ผู้ช่วยมนัสนันด้วยมาวันนี้มามอบของให้มีปัจจัยมาหนึ่งพันบาทนะมามอบให้ผู้ป่วยผู้ป่วยเดี๋ยว
ให้ไปฝึกแล้วก็
เดี๋ยวถามก่อนว่าผู้ป่วยชื่ออะไรผู้ป่วยชื่ออะไรนะ
สุดารัตน์เลไลลำจ้า
สุดารัตน์เลไลลำอันนี้รถล้มเนาะมอไซค์ล้ม
จ้า
แล้วก็ป่วยติดเตียงมากี่ปีแล้ว
รถมอเตอร์ไซค์ล้ม
สิบสามปี
สิบสามปี
สิบสามปีกว่าอันนี้อายุสี่สิบสี่เนาะ
กว่าแล้วจ้า ค่ะสี่สิบสี่ปีแล้วจ้า
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวหลวงพ่ออ่ะเดี๋ยวหลวงพ่อมอบปัจจัยให้ก่อนหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภออ่ะ
อาจจะอาสาธุ
นมัสการ
โอ
อา
ค่
เค
หายเด้อลูกเดินได้เดินกระจาตา
ะ